สวัสดีครับ ผม Ohm XenonRA นะครับศูนย์ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนมาตรฐาน วันนี้นะครับก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับกับงานอัปเกรด ติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์ Hella V10 Super Clean แท้นะครับใน Honda Freed คันนี้ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับเป็นชุดโปรเจคเตอร์มาพร้อมดีไซน์วงแหวน BMW นะครับเพิ่มความสวยงาม สิ่งที่พบเจอนะครับคือลูกค้า request มาต้องการให้สว่าง ใช้งานให้เหมาะสมกับเวลาฝนตกหรือถนนมืดนะครับ ทางเราเลยเลือกชุดโปรเจคเตอร์ แนะนำชุดโปรโมชั่นเข้าไปนะครับ ราคาไม่แรงและสวยและสว่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่แผ่นป้ายตั้งไฟกันเลย สำหรับการติดตั้งทุกครั้งนะครับ ทางเราจะประกอบกับรถก่อนเพื่อมาเซตค่ามาตรฐานนะครับ ตั้งไฟปรับระดับ cut off ให้ตรงกันนะครับ เพื่อไม่ให้แยงตาผู้ร่วมทางและให้แสงตกรวมถนนมากที่สุดนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมระบบ Bi-Xenon มีทั้งไฟสูง และไฟต่ำในตัวนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับสามารถใช้งานได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ทางเราก็จะไปประกอบหน้าเลนนะครับ หลังจากที่เรา setting แสงไฟจากรถเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะไปประกอบเข้าตู้อบกันเลย ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Honda Freed คันนี้ที่เลือกชุดโปรโมชั่นอัปเกรดติดตั้งระบบโปรเจคเตอร์ Bi-Xenon แท้นะครับจากทางร้าน ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์เพื่อเพิ่มความสว่างในการใช้งานถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาได้ที่ผม Ohm XenonRA ได้เลยครับ สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามปัญหาก่อนได้ครับผมทางเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีทุกกรณีครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ